สวัสดีครับ สอนสร้างแบบเรือสปีดโบ๊ทปีกเตารีด ท้องเตารีดอืม ว่าจะแก้ให้มันเป็นท้องเตารีดลืมไป ปีกเตารีด อืม ตอนที่สาม อ่าพอถึงตอนนี้ ตอนที่สาม อืม นี่ เมื่อวานเราพูดถึงว่าไอ้วันซืนเราถึงพูดถึงว่า ไอ้ท้อง <coughs> ท้องเนี่ยท้ายเรือเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นท้ายเนี่ย แผ่นท้ายเนี่ยตรงนี้ เนี่ยเนี่ย แผ่นท้ายแผ่นท้ายแผ่นท้าย ก็อยู่ตรงนี้นี่นี่แผ่นท้ายเนี่ย มันมีความสำคัญฝ่าหัว ความสำคัญยังไงคือมันเป็นต้นแบบแม่แบบ อ่า ส่วนหัวเนี่ย มันก็เป็นไปตามสเต็ปของมันแต่มันมีเส้นเดียว <coughs> มันมีเส้นเดียว <coughs> อืม เพราะฉะนั้นแผ่นท้ายจึงสำคัญฝ่า เพราะฉะนั้นรูปแบบทรงเราจะเล่นจะเราจะเรียกด้วยว่าเล่นเล่นแบบเล่น เล่นในลักษณะ ไอ้รูปแบบของมัน มันต้องมาจาก จากท้ายทั้งนั้น อ่าจากท้ายเนี่ย ไอ้อย่างนี้มาท้องโค้งเลย ท้องโค้ง อ่า ท้องโค้ง อ่า ส่วนตรงนี้ ก็แสนเว้า ท้ายเว้าเห็นไหมท้ายเว้าหน่อย ท้ายเว้า อันนี้ท้ายตรง อืมท้ายตรงมาเลยท้องอะท้องตรงมาเลย ใช่ไหม เออ ตอนนี้ความหมายของมันเป็นยังไง ความหมายของมันก็คือว่า <coughs> ไอ้ตัวนี้วิ่ง วิ่งแล้วมัน โดยมากมันก็จะสไลด์น้ำของมันไปเรื่อย สไลด์น้ำ อ่า คนแต่ว่าแต่ว่า <coughs> พูดกันตรงๆว่า ไอ้วิ่งแล้วไม่มีอะไรสกัดกั้นน่ะ มันไม่มีอะไรเบี่ยงเบนไปสไลด์ไปเรื่อยเลยตรงนี้พอท้องมันไม่มีอะไรที่จะมา อ่า มาพูดได้ง่ายๆว่า ไอ้ <coughs> มากีดกั้น <coughs> ยกเว้นว่าตรงไปทางเล่นไปพอเล่นไปทางหัวหน่อย พอเล่นไปทางหัวนิดนึง อ่าพอพอพอไปทางหัวนิดนึงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้เล่นอ่าท้ายมันมันโค้งแต่เริ่มเริ่มไปก็จะเป็นเว้าตรงนี้ไปเว้าตรงหัวนี้ อ่า ก็อีกรูปหนึ่งนะนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นอย่างนั้น ส่วนท้องนี้อ่า ท้องตรงนี้ วาว เป็น <coughs> ปีกนก อ่าท้องนี้ตั้งแต่ท้ายไปเลยไปยันหัว พอพอยันหัวก็ อ่านิดหน่อย อันนี้ดี บังคับบังคับน้ำดีเราจะเล่นไงบังคับน้ำดี บังคับบังคับว่าพวงมาลัยเราอ่ะพวงมาลัยตอนถือท้ายเนี่ยมันจะไปยังไงก็ตายจะมันก็อยู่ที่ใจเรานึกนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ธรรมดาท้ายตรงเรียบมันไปธรรมดา เพราะนั้นไอ้แผนท้ายสำคัญเนี่ยแผนท้ายสำคัญอยู่ว่าเราจะสร้างยังไงมันอยู่ที่เรานี่ อ่าตรงนี้ตรงนี้ถูกไหม ตรงจึงปีกนี้อืมปีกนี้ก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เราจะไป อ่าเราอาจจะไปวาดอะไรให้มันเป็นอ่า <coughs> เป็นพิกัดหน่อยเพราะว่าอ่าตรงนี้ยัง ไอ้ตรงนี้มันมีไอ้ไม่มีนั่นมาแล้วอ่าก็เรียกว่าตรงนี้ เป็น เป็นเปลือกแล้วเปลือกบนอ่า เป็นเปลือกบนแล้ว มีเปลือกบนแต่ว่าตรงนี้ยัง อืม ไอ้ตรงนี้ไม่มีนะเพื่ออันนี้ อันนี้เพื่อเพื่อว่าเราจะ อ่าเขียนแบบเปล่าเปลือยนะ แบบเปล่าเปลือยเราเขียนแบบเปล่าเปลือยมีกงกงมา กงตรงนี้ก็คือเรามีมาตราส่วนแล้วนี่นะมาตราส่วนเราก็คือหนึ่งเนี่ยหนึ่งเมตร สองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าหกเจ็ดแปดเมตรเนี่ย นะแปดเมตร ก็คือหมายความว่าหนึ่งเนี่ยกงเนี่ยเอาเม็ดหนึ่งตัวหนึ่งเม็ดละตัวเม็ดละตัวเม็ดละตัว นะอืม ทีนี้ไอ้เม็ดละตัวเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเป็นเรือจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นเรือจริงๆเนี่ยมันก็จึงคือ จะระหว่างนี้ห้าเมตรไอ้ห้าห้าสิบเซน ห้าสิบเซนใส่ตัวหนึ่งห้าสิบเซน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 ใช่ไหมห้าสิบเซนต่อหนึ่งตัวเนี่ยนะถ้าเป็นตัวเป็นกงจริงอ่ะ อ่าเป็นเรือจริงใช่ไหมอ่าอันนี้เส้นนี้ เป็นเส้นที่เราเราบังคับบังบังคับ อ่าประประประกับบนนะประกับบนเนี่ย ส่วนเส้นนี้เป็นเส้นที่มันวิ่งตามแนวราบข้างล่างอ่าว่ามันจะต้องส่วนตรงนี้ตรงเป้งเลยไหมส่วนนี้ตรงเป้งเลยตรงตรงเพราะมันเพราะกงเนี่ยจะเขียนเราจะเขียนอยู่สามระยะกงตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวท้ายนี่ตัวหนึ่งใช่ไหมตัวท้ายตัวหนึ่ง อืม ก็เป็นนั้นว่า อ่า เดี๋ยวเราจะรู้ว่าไอ้กงตัวเนี้ย อ่าแล้วมันจะอยู่ลักษณะไหนตัวกลางนะนะตัวกลางเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะไหนนะ อ่าตัวท้ายเนี่ยเรารู้แล้วตัวกลางนี่ยังอยู่ลักษณะไหนแล้วตัวหัวนี่มันจะมายังไง อ่าเดี๋ยวจะเขียนกงไอ้ตัวข้างไอ้ตัวเขาเรียกว่าดันตัดนะไอ้กงดันตัดนะ อ่ารู้รู้เรื่อง ทีนี้ เราเมื่อเราเล่นท้ายแล้วตอนนี้เราก็มาดูตรงหัวเนี่ยตรงกลาง ว่าตรงกลางเนี่ยเราจะมาลักษณะไหนแล้วก็เอาแล้วก็ขึ้นมาเลยตรงกลาง นะ ตรงท้ายเรารู้แล้วเอาตรง ตรงกลางนี้ตรงกลางนี้เราเอาลากมาเลย ปั๊บนะกลางมา อืม นะตรงกลาง ตรงกลางเราอยู่ตรงนี้อืมอ่า นี่นี่นี่เราเราได้ความสูงสูงมัน เดี๋ยวเราจะทำเรือเล่นละ อืม ทำเรือเล่นสักลำหนึ่ง อืม นะ ใจเย็นๆนะมา เดี๋ยวว่าตัวนี้เอา นะ อ่า เนี่ยตัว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  ตัวกลางนะมันจะดูอย่างนี้อืม ทีนี้ท้ายอ่ะ อ่า อืม อืม ทีนี้ท้ายเนี่ย เราจะเอารูปไหน ถ้าจะเอารูปนี้นะอ่า ถ้าจะเอารูปนี้ มันก็จะเป็นมันก็จะ มาโค้งไปเหมือนกันมันโค้งไปตาม ตามตามรูปอ่าตามรูป แต่ท้ายมันจะโค้งไปงั้น แต่หัวเรือเนี่ยมันก็จะ อ่ากลางลำเรือแล้วก็จะไปลักษณะอย่างนี้อ่า อ่าอ่าเนี่ย อย่างนี้ อืม เห็นไหม อ้าวนี่ท้ายท้องเรือ สำหรับตัวกลาง อ้าวแค่นี้